สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนขุมทรัพย์แทนคุณ ห้า นะครับ เชียงราย บ้านแม่ผงอำเภอแม่ลาวนะครับ ตำบลปะกอดำเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราพามาดูนะครับว่า เราทำส่วนของ โคกหนองนานะครับ บริเวณนี้เราจะทำนานะครับ แล้วก็ขุด บ่อนะครับ บ่อนี้ก็จะลึกประมาณสัก สองเมตรนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบ่อลึกนะครับสำหรับกักเก็บน้ำนะครับ เก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นบริเวณที่ ไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู บริเวณที่เราขุดโคกนะครับ แล้วก็ทำคลองไส้ไก่ ตรงนี้เราก็จะปลูก อินทผลัมนะครับเราขุด แนวไว้นะครับ สามหลุม อินทผลัมเนื้อเยื่อนะครับ ซื้อมาแล้ว ต้นละ สองพันหกร้อย มีสี่ต้น ครับ อันนี้ก็ เป็นหลุมที่อยู่ติดกับบ่อหนึ่งบ่อนะครับ อ่านี่คือหลุมปลูกอินทผลัมอีกหลุมหนึ่งนะครับ เอาละจุดที่เรายืนนี้เป็น เขาเรียกคลองไส้ไก่นะครับ คลองไส้ไก่เนี่ยมันก็จะมีหลุมขนมครกนะครับ มีบริเวณที่เราปลูก ยกโคกขึ้นมา ครับ ก็จะปลูกผักนะครับโคกพวกนี้นะครับ แล้วก็ปลูกตะไคร้ปลูกแฝก กัน ดินทรุดนะครับ นี่หลุมขนมครกนะครับ ลึกหน่อย ครับประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ทำทางน้ำนะครับทางน้ำไหล มาจากถนนนะครับเยอะเหมือนกันนะครับเวลาฝนตก แต่ก็จะมีแค่ช่วงฝนตกน้ำไหลแค่นั้นนะครับตรงนี้เราเลยเป็นทำเป็นที่กักเก็บน้ำ ครับ ให้น้ำไหลเข้า หลุมขนมครกนะครับ แล้วก็ส่งต่อไปที่ ต้นไม้ของเรานะครับที่เรา ขุด เตรียมร่องเอาไว้ วงบ่อใหญ่ ครับ นี่ก็เป็นสภาพโดยรวมของ สวนขุมทรัพย์แทนคุณห้าเชียงรายนะครับ โคกหนองนาโมเดลครับ สวัสดีครับ